เดี๋ยวพาชมนะครับการทำงานของอ่างสปารุ่น 4 ที่นั่งของ intex นะครับผมเป็นอ่างสปาแบบเป่าลมเนี่ยจริงๆเข้ามาเป็นกล่องแบบเนี้ยนี่ครับกล่องเดียวเลยนะครับผมเอาไปตั้งที่รีสอร์ทหรือว่าบ้านพักตากอากาศนะครับได้เลยนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เปิดให้ทำงานเป็นแบบ bubble อยู่นะครับผมมี 120 จุดก็คือเป็นฟองอากาศนวดนะครับผมรอบสระเลยนะครับผมแล้วก็ มีนะครับผมระบบ ทำน้ำอุ่นนะครับผมเนี่ยครับทำน้ำอุ่นนะครับผมได้สูงสุดถึงเนี่ย40 องศาเลยนะครับผมแล้วก็มีระบบไส้กรองด้วยนะครับอันเนี้ยสามารถกรองน้ำให้ใสสะอาดแล้วก็โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะครับตั้งง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องเดินระบบให้ยุ่งยากนะครับผมแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับผมเนี่ยครับนั่งได้เลยเดี๋ยวผมนั่งให้ดูแข็งแรงมากๆนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะฮิตมากเลยที่นะเขาค้อนะครับผมเขาใหญ่นะครับผมเนี่ยรีสอร์ทเนี่ยเป็นพูลวิลล่าหรือเป็นโฮมสเตย์เนี่ยเอาไปติดตั้งเนี่ยทีละห้องเนี่ยคือดึงดูดลูกค้าได้ดีมากๆนะครับเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับผมเนี่ย ถ้าเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับมีของแถมจำกัด 5